สตูลจับยาไอซ์ สิบ กิโลกรัม ถูกซุกแกลลอนวางทิ้งไว้บนชายหาดเกาะยาว รวมมูลค่า สาม ล้านบาท วันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ้าหน้าที่ปราบปรามยาเสพติดจังหวัดสตูล พร้อมสนธิกำลังหลายฝ่าย ทั้งตำรวจน้ำสตูล
อยู่ตรงนี้แล้วอะครับ
ศรชลสตูล ทหารเรือตชดสี่สามหก
น้ำก็มีอยู่ในนี้แล้วถูกไหม
พร้อมด้วยกำลังทหารจากกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่ห้า
น้ำก็มีอยู่ในแกลลอนแล้ว ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
จังหวัดสตูล ด่านศุลกากรตำมะลัง และฝ่ายปกครองจังหวัดสตูล กำลังช่วยกันลำเลียงยาไอซ์ที่ถูกซุกไว้ในถังแกลลอนน้ำมัน สามสิบ ลิตร สีน้ำเงิน จำนวน สองถัง
เอานะ
ซึ่งพบว่าข้างในแต่ละถัง
ข้างในนี้มันมีใบไม้อยู่ตรงนี้แล้วอะครับ
มียาไอซ์ถูกแพ็คไว้อย่างละ หนึ่ง กิโลกรัมจำนวนห้าถุง
น้ำก็มีอยู่ในนี้แล้วถูกไหม
ได้ถูกนำไปวางไว้ตั้งแต่ก่อนฟ้ารุ่งสาง
น้ำก็มีอยู่ในแกลลอนแล้ว
ใกล้ริมชายหาดในพื้นที่หมู่หนึ่งบ้านเกาะยาว ตำบลปูยู อำเภอเมืองจังหวัดสตูล
ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ห่างจากเสาโทรศัพท์ไม่มากนัก เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจึงได้นำของกลางยาไอซ์ทั้งสองแกลลอน
ใส่เลยถ่ายรูป
น้ำหนัก สิบ กิโลกรัม ซึ่งเป็นของกลางควบคุมมาขึ้นเรือตรวจการของตำรวจน้ำ มาขึ้นฝั่งที่บริเวณท่าเทียบเรือตำรวจน้ำ และได้นำของกลางดังกล่าวไปที่ตชดสี่สามหก สตูล ด้านนาวาเอกแสนไทยบัวเนียม รองศรชลสตูล พร้อมเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่ร่วมจับกุมได้จัดแถลงข่าว โดยนำของกลางทั้งสองแกลลอนที่บรรจุยาไอซ์ ถูกห่อหุ้มด้วยถุงพลาสติก มีอักษรภาษาจีน
ไอ้มีตราอะไร
และแกะออกมามีรหัสลับเป็นภาษาอังกฤษ
นกอินทรี
เขียนคำว่า เอ็กซ์ แอล พี น่าจะเป็นรหัสสินค้าที่จะส่งออกไปยังประเทศที่สาม โดยการข่าวทราบมาว่ายาไอซ์ล็อตนี้มีการขนมาจากทางเหนือตอนบนของประเทศไทยตามใบสั่ง และเลือกพื้นที่จังหวัดสตูลฝั่งทะเลเป็นการลำเลียงออกนอกประเทศ แต่ด้วยภารกิจการสกัดกั้นคุมเข้มของทางศรชลสตูล และหลายฝ่ายทำให้ผู้ค้ายาเสพติดข้ามชาติกลัว จึงได้นำมาทิ้งไว้ดังกล่าว แต่อย่างไรก็ตามจะนำของกลางดังกล่าวนี้ไปตรวจสอบพิสูจน์ต่อไป ส่วนยาไอล็อตนี้เมื่อตีมูลค่าเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ สาม ล้านบาท แต่ถ้าหากหลุดไปนอกประเทศจะมีราคาเพิ่มไปอีกเท่าตัว ส่วนจะโยงใยถึงคนในพื้นที่หรือคนบนเกาะ หรือคนสตูลรู้เห็นหรือไม่นั้น อยู่ในกระบวนการตรวจสอบต่อไป อย่าลืมกดติดตามส่องใต้นิวทุกช่องทาง แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารจังหวัดสตูล ส่องใต้นิวรายงาน
ประเภทไอ้มีตราอะไรนกอินทรี
อยู่ตรงนี้แล้วอะครับ น้ำก็มีอยู่ในนี้แล้วถูกไหม น้ำก็มีอยู่ในแกลลอนแล้ว ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
<laughs>
โอเค